เพราะว่าวันที่หนึ่งเมษายน ตั้งต้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคมตั้งต้นปีใหม่มันไม่สัมผัสกัน <coughs> ท่านเลยขออนุญาตบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับ วันที่หนึ่งมกราคม วันประถมปีใหม่ประถมคือวันหนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคม วันประถมปีใหม่ ต่อจากนั้นก็เดิมเลยใช้เนื้อเดิม แสงตะวันเรืองรองใส สว่างแจ่มจ้า เสียงระฆังเงงงังก้องร้องทักทายมา ไตรรงราราเริงปลิวปลิวปลิวเล่นลม ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขสรานบานใจขอให้สวัสดี ที่ผมนำเอามาเล่านั้น ก็เพื่อจะรักษา เรื่องราวของเก่า วันปีใหม่ของเก่า เอาไว้ให้เยาวชน และผู้ที่เกิดไม่ทันยังจำความไม่ได้ ได้ทราบว่า เราใช้วันที่หนึ่งเมษายนมา จนถึงปีสุดท้ายคือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ ผมมีข่าวดี คือพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า เจ้าอยู่หัว ทางสถาบันพระปกเกล้า จะจัดนิทรรศการเรื่องภาพนิ่งจากฟิล์มรัชกาลที่เจ็ด ในระหว่างวันที่สามเมษายน ถึงสิบห้าพฤษภาคม วัตถุประสงค์ ของทาง พิพิธภัณฑ์ ก็เพื่อจะให้ผู้ที่ได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ ได้เห็นภาพนิ่ง ที่บันทึกจากฟิล์มส่วนพระองค์ ในคราวเสด็จประพาส ทั้งใน และนอกประเทศ แล้วก็เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการอนุรักษ์ฟิล์มเก่า ให้ประชาชนได้รับทราบ ก็จะมีการจัดเสวนาเรื่องภาพนิ่ง จากฟิล์ม รัชกาลที่เจ็ด โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ จาก แผนกวิชาการถ่ายภาพ และภาพยนตร์สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ และ สำนักบรรณสารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จะมีการเสวนา ในวันเสาร์ที่สามเมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที น่าชมมากทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ตั้งแต่วันที่ สามเมษายนจนถึงสิบห้า พฤษภาคม ก็จะเปิดให้ชม นิทรรศการ ที่ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ตรงถนนราชดำเนิน ตึกกรมโยธาธิการเดิมนั่นแหละนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สามโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ เสาร์อาทิตย์ไปได้ครับวันจันทร์หยุดนะครับอย่าไปขอหยุดวันหนึ่ง ที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่แหละนะครับ ในวันเสาร์ที่สามเนี่ย ท่านที่ชอบเรื่องการถ่ายภาพ และก็ ชอบเรื่องราวเก่าๆสำหรับพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณวิเศษพระองค์นี้ ท่านก็จะได้ เห็นภาพในการเสด็จประพาส โดยที่ ทรง ถ่ายด้วย พระองค์เอง เป็นฟิล์มส่วนพระองค์ อาจจะให้คนอื่นถ่ายบ้างช่างภาพ ในตอนนั้นผู้ที่เล่นกล้อง ที่ถือกันได้ว่า เล่นกล้องได้เป็นอย่างดีนี้ก็คือ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสด็จในกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน นั่นเป็นต้นแบบของ ใช้ภาพ เป็นการเผยแพร่เมืองไทย เรียกว่าจะเป็นพระบิดาแห่งการท่องเที่ยวก็ได้ เสด็จในกรมพระกำแพงเพชร เพราะว่าท่าน ได้ เป็นผู้ที่ รับพระบรมราชโองการจาก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในการ เปิดการท่องเที่ยว ทางรถไฟ สำหรับฝรั่ง ที่อยู่สิงคโปร์ และ มาเลเซีย ได้เข้ามาเที่ยว ในเมืองไทย เพราะว่าแถบนั้น ไม่มีที่เที่ยวชายทะเล มีหาดทรายขาวราวกับแป้ง หรือ มีบริการด้านโรงแรมที่ได้มาตรฐาน ยุโรป มีอยู่แห่งเดียวคือในเมืองไทย แล้วก็อีกแห่งก็ที่แรฟเฟิล สิงคโปร์ ส่วนที่แรฟเฟิลสิงคโปร์นั้น ไม่มีหาดทรายครับ ฝรั่งที่หิวแดด ก็ไม่มีที่จะไปนอน อาบแดด อย่าลืมนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมา ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นับถึงทุกวันนี้ก็เป็นเวลา แปดสิบเอ็ด ปีเต็มแล้วครับ ยุค แปดสิบเอ็ด ปีเต็มนั้น อังกฤษ ยังเอามาลายู หรือมาเลเซียในปัจจุบัน สิงคโปร์ เป็นอาณานิคม ที่สิงคโปร์นั้น เรียกว่าเป็นเมืองหลวง ของทาง มาลายู การที่จะไปเมืองนอกเมืองนาในสมัยก่อน เราจะต้อง ตอนที่ยังไม่ไม่มีรถไฟนะครับ รถไฟนี่เชื่อมต่อ กับสิงคโปร์และกรุงเทพ สำเร็จเรียบร้อยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง โดยที่เราเริ่มทำ ทางรถไฟสายใต้ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ต้นรัชกาลที่หก หลังจาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้าผู้ทรงพระราชทานกำเนิด รถไฟไทย กำเนิดการรถไฟ สวรรคตไป ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นเวลาห้าปีหลังจากนั้น ถึงได้เริ่ม ก่อสร้างรถไฟสายใต้ โดย สร้างจากเพชรบุรี ไปถึงชุมพร แล้วให้สร้าง จากสงขลา มาชุมพร สร้างจากกันตัง เป็นเมืองท่า ในจังหวัดตรัง ที่ไปออกทะเลอันดามัน จากกันตัง มาบรรจบที่ชุมพร ผ่านนครศรีธรรมราช พัทลุงชุมทางทุ่งสง แล้วก็มาบรรจบที่ชุมพร จากนั้นทางมาลายู ทางอังกฤษ อย่าไปเรียกว่ามาลายู เพราะอังกฤษเอามาลายูสิงคโปร์เป็นอาณานิคม เป็นเมืองขึ้น อังกฤษ ทางการของอังกฤษก็สร้างจากสิงคโปร์มา เข้ามา ที่ ปาดังเบซา มาทางด้านสุไหงโกลกก่อนนะครับ แล้วก็แยกมาเข้าทางปาดังเบซา เป็นผลสำเร็จ ทำให้ เราเชื่อมต่อกับสิงคโปร์ได้ โดยสวัสดิภาพ ทางรถไฟไทยในสมัยนั้น ได้ มีการพักระหว่างทางได้ โดยซื้อตั๋วจาก สิงคโปร์กรุงเทพ หรือปีนังกรุงเทพ จะแวะพัก ตามจุดต่างๆได้ หลายจุดด้วยกัน และจุดที่สำคัญที่สุด คือ โฮเทลรถไฟที่หัวหิน ที่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระบรมราชโองการ ให้ทาง เสด็จในกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ซึ่งเป็นผู้ว่าการรถไฟหลวงในตอนนั้น จัดสร้างโฮเทลขึ้นมา เป็นโฮเทล ริมทะเล ที่มีหาดทรายขาวยาวเหยียด จาก ตรงโฮเทลไปจนถึงเขาตะเกียบ เป็นหาดทรายขาวยาวที่สุดเลยทีเดียว ฝรั่ง ที่ทำงานอยู่ ที่เมืองขึ้นของเขา ที่มาลายูที่สิงคโปร์ ตลอดจนผู้ที่มาทำธุรกิจทางด้านนี้ นิยม มาพัก ตากอากาศที่นี่ในฤดูร้อนเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งฤดูหนาวด้วย เพราะว่าเรามีแสงแดดตลอด มีหาดทรายที่จะตากอากาศได้สบาย มีโรงแรมที่ดีดี นะฮะเข้ามาตรฐาน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีบานโฮฟ คือมีโรงแรมที่สถานีรถไฟ ชื่อว่าโรงแรมราชธานี เรื่องเหล่านี้ หลายต่อหลายคนยังไม่รู้ บางคนก็ได้ยินได้ฟังมาแต่ยังไม่ได้ ฟังหรือได้รู้เรื่องรายละเอียด ผมก็นำมาเล่าหลายหนแล้วครับ แต่ก็เพื่อเตือนความจำว่าตอนนี้ถึงฤดูร้อนแล้วครับ ในสมัยนั้น การท่องเที่ยว ไปทะเลแล้วเนี่ยไปทะเลกันเนี่ย พัทยายังไม่เกิดครับ จะมีก็ ที่หัวหินนี่เท่านั้นเอง พัทยายังไม่เกิดบางแสนยังไม่เกิดครับ ถ้าทางฝั่งทะเลทางด้านนี้ทางตะวันออก จะมีที่ท่องเที่ยวหรือตากอากาศ ก็คือ ศรีราชา ซึ่งได้ชื่อว่ามีอากาศบริสุทธิ์ <coughs> ไอน้ำเค็มไม่ทำให้ติ่นเหนียวตัวนะครับ แล้วก็โรงแรมสำหรับตากอากาศมีไหมที่ศรีราชาขอเรียนว่าไม่มี ก็มีผู้มีจิตศรัทธา ปลูกเรือนพักอยู่ที่หน้า โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา หลายหลังด้วยกัน ให้เป็นที่พัก สำหรับผู้ที่จะมารับอากาศทะเล ที่ศรีราชา ให้เช่าพัก นั่นแหละครับ ไม่เป็น โรงแรมมาตรฐานยุโรปเหมือนอย่างหัวหิน นี่ผมพูดถึงในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ยังไม่พูดถึง สิ้นรัชกาลที่เจ็ดแล้ว ถึงรัชกาลที่แปด เพราะช่วงนั้น เป็นช่วง ที่กำลัง มีสงคราม จาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไป จนถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หัวหิน เป็นสถานที่อพยพหลบภัยจากลูกระเบิด ของคนที่ มีบ้านใหญ่ๆเป็นบ้านตากอากาศอยู่ มาอพยพอยู่ที่หัวหินเป็นการถาวร และที่หัวหินนั้นก็เป็นจุดที่รับส่ง เสรีไทย ที่มาโดยเรือดำน้ำ ส่งไปฝึกโดยเรือดำน้ำจากที่นี่ รับอาวุธต่างๆนานา ที่แถวหัวหินนี่เองนะครับ เรียกว่าหัวหินนี่มีประวัติ หลายต่อหลายอย่างที่น่ารู้ครับ ที่ผมว่าเสด็จในกรมพระกำแพงเพชรนั้น ท่านทรงเป็น องค์บิดาของการท่องเที่ยว ก็คงจะไม่ผิดนักจริงไหมครับ แล้วก็ทรงเล่นกล้อง ถ่ายภาพยนตร์ในสมัยนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ องค์การท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้ ก็ ก็คือการรถไฟ รถไฟนี้มีทั้ง การถ่ายภาพยนตร์ มีการถ่ายภาพนิ่ง และในวันที่สามเมษายน หรือ เรื่อยไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคมท่านก็คงจะได้เห็นภาพนิ่งจากฟิล์มรัชกาลที่เจ็ด ที่พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้า แต่ถ้าจะให้สนุกสนาน ฟังแล้วได้ความรู้ ก็ต้องไปในวันที่เสาร์วันเสาร์ที่สามเมษายนนี้นะครับวันมะรืนนี้เอง ที่พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้า ก็ ก็จะได้ฟังการเสวนาจาก ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนี้หลายต่อหลายท่านด้วยกัน ผมยังไม่ทราบว่ามีท่านใดบ้างนะครับ แต่ ได้เห็น จากหนังสือที่เขาเชิญไปประชุม แล้วก็ได้เห็นจาก ข้อความที่เขาส่งมา ก็เลยถือโอกาสเรียนให้ท่านได้ทราบ ว่า เรื่องราวที่ท่านอยากจะ รู้เรื่องในอดีตย้อนยุคไปเนี่ย ท่านก็จะได้เห็น แล้วก็ มีอะไรหลายอย่าง ที่ ผู้ที่ทำละครโทรทัศน์ในปัจจุบันเนี่ย ยังเห็นอะไรเป็นเงาเงา ในการความเป็นอยู่ เครื่องแต่งกาย ก็ยังเป็นเงาเงาอยู่ จะถาม พ่อแม่ พ่อแม่ในรุ่นนี้ ก็เท่าๆกับ รุ่นผมโตกับผมสักนิดหนึ่ง ในรัชกาลที่เจ็ดก็ยังไม่ได้เป็นหนุ่มเป็นสาว ครั้นจะถามปู่หรือปู่ก็งอกแงกเต็มทีแล้ว เพราะว่าเกิดมา ราวๆรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าสี่แผ่นดินมา ถ้าอยู่ก็ เป็น เวลาที่เรียกว่า เกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จนถึงหนึ่งร้อยสามนี่มันก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ นะ ก็จะถามอะไรก็ไม่ได้ ก็ได้มาจากข้อเขียนต่างๆนานาหรือรูปภาพ ทางรัชกาลที่ห้านั้นจะแต่งเนื้อแต่งตัวกันยังไงนี่ต้องอาศัยการสืบถามกันมา อย่างเรื่องสี่แผ่นดินเนี่ย จะ เรื่องความเป็นอยู่ในวัง ผู้ที่มาแสดงเป็นตัวละคร ในสมัยรัชกาลที่ห้านั้น ไม่ได้ รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้มีมารยาทไม่ได้มีอะไรมาก่อนเลยว่าชาววังเขาทำกันยังไง เจ้านายเขาจะประพฤติกันยังไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยลักลั่น มองดูผู้ซึ่ง เป็นที่ปรึกษา ของละครที่น้อยชื่อบวรนวเทพทำเนี่ย มันก็ไม่ได้เรื่องครับ เพราะฉะนั้นมันก็ ไม่เข้าท่าเข้าทาง เพราะไม่มีอะไรเป็น ทำให้เราได้เห็น แล้วจะได้นำเอาออกมา เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ไปดูเถอะครับ ไปฟังการเสวนาเนี่ยแล้วก็ท่านก็จะได้เห็น ว่าในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนี่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวกันยังไง เสด็จประพาสยังไงเป็นทางราชการยังไง มีโอกาสดูจนถึงสิบห้าพฤษภาคมครับที่พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้า ตึกกรมโยธาธิการเก่า สวัสดีครับ